สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมา ตำส้มตำตำนี้นะครับเนี่ยตำส้มตำไออินทผลัมครับยอดอินทผลัมครับที่ผมเคยเอาไปแกงไว้ก่อน คลิปก่อนหน้านี้ครับเนี่ยที่มันเหลือจากเอาไปแกงนะครับเอาไปแกงเปิดครับเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาตำส้มตำตำปูปลาร้าตำไทยนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมก็มาลองดู ลองชิมด้วยกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าผมก็ไม่เคยทำหรอกครับนี่เนี่ยเป็นครั้งแรกครับก็ลองดูนะครับเนี่ย ยอดอินทผลัมนะครับ ของ ลองดูครับ นะครับเนี่ยผมก็จะตำไทยก่อนนะครับวันนี้จะตำไทยตำพริกสัก3 เม็ดก็แล้วกันครับนะ เอาตำพริก3 เม็ดนะครับ ตำพริกไปก่อนเลย3 เม็ดแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียม3นี่3 กีบ 4 กีบครับเอา2 เม็ดเองเลย3 เม็ดหลุดไปนี่ ตำไทยครับ ตำพอแล้วตำไทยไม่ต้องแหลกมากหรอกครับแล้วก็ใส่ ถั่วฝักยาวครับสัก ฝักหนึ่งก็แล้วกันครับให้มันเป็นสีสันหน่อยหนึ่งครับ วางไว้นี้ก่อน แล้วก็ใส่ปูนะครับปูจืดปูเค็มก็ได้นะครับเนี่ยปูนะครับนะ ใส่ปู ใส่2 ตัวก็แล้วกันครับใส่2 ตัวนี่แหละ ใส่2 ตัวไปเลย ตำไทยใส่ปูครับตำไทยใส่ปู แล้วก็ อันถั่วลิสงนี่คั่วเองนะครับคั่วใหม่ๆหอมๆเลยนะครับหอมมากเลยครับนะ ใส่ไปเลย2 ช้อน นี่ครับ2 ช้อนไปเลยครับ ใส่2 ช้อน2 ช้อนหน่อยๆก็ได้ครับ แล้วก็ กุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งด้วย ใช้มือเขี่ยลงไปเลยครับไม่ต้องใช้ช้อนแล้วล่ะ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ ผงนัวครับใส่นิดนึงครับ ตำไทยนี้มันจะใส่น้ำตาลแล้วไม่ต้องใส่อันนี้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วก็ มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ สัก2 ลูกครับ มะเขือเทศแล้วก็ น้ำตาลปี๊บครับน้ำตาล น้ำตาลก็ทำเปรี้ยวหวานหน่อยนะครับ เพราะว่าตำไทยต้องใส่ เปรี้ยวหวานนิดนึง นะครับ นี้ก่อนครับ แล้วก็น้ำปลาครับน้ำปลา พอครับมันจะเค็ม ตามด้วยมะนาวก็มะนาวนี่ก็ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ มันจะได้เปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวหวานครับ ผมปาดอย่างนี้แล้วแต่ว่าตรงนี้ผมต้องใส่ก่อนครับ ผมจะได้ ตรงนี้มันก็บีบน้ำออกได้อยู่ ใส่ลูกหนึ่งไปเลยครับ ใส่หมดลูกไปเลยครับมะนาวหนึ่งลูกไปเลย แล้วก็ตำนะครับด้วยน้ำมะขามครับน้ำมะขาม เปียกต้มครับต้ม ใส่ลงไป แล้วเราก็ สับ อันนี้เลยครับ จะสับเอาหรือว่าจะใช้ที่ขูดเอาก็ได้ครับแล้วแต่ ผมลองสับดูก่อนครับ ผมก็มีที่ขูดอยู่ลองดูก่อนเพราะว่าผมก็ไม่เคยว่ามันจะ อะไรมันจะสวยงามกว่ากันมันจะน่ากินกว่ากัน ที่ขูดก็มี อ่อนมากครับเนี่ยอ่อนมากครับ อันนี้ก็ประมาณสัก 3-4 วันผ่านมานี่แหละครับไอ้ ยอดอินทผลัมนะครับ มันก็เริ่มจะดำบ้างแล้วแต่ผมก็ปอกเปลือกมันออกบ้างปอกแต่ที่ว่ามันดำๆนะครับ ดำก็ไม่ใช่ดำอะไรแบบว่าเอาไว้หลายวันมันก็จะดำธรรมดาแล้วครับ มันอาจจะเลอะไปหน่อยนะครับเพราะว่าสับมันก็ประมาณนี้นะครับมันก็กระเด็นกระดอนออกจากครกออกจากนี่มันก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีอินทผลัมที่จะตัดทิ้งนะครับ ก็ลองเอามาทำเมนูพวกนี้ดูครับ มันก็ทำได้หลายอย่างครับ พอแล้วพอแล้วนะครับ อันนี้ตำไทยนะ นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะลองชิมดูนะครับท่านนะ ลองเอาชิมข้างล่างดีกว่า นี่นะครับ ลองชิมดูครับ อร่อยเหมือนกันครับ อร่อย อร่อย อร่อยครับ เดี๋ยวผมจะตักออกก่อนนะครับ ตักออกก่อนครับ นี่ครับ ส้มตำอินทผลัมครับ ถ้าใครมีก็ลองทำดูนะครับ มันก็อร่อยดีครับ มันกินได้อยู่แล้วครับ ขนาดไอ้ส้มตำไอ้มะละกอนะครับ มะละกอเนี่ยกินดิบมันก็กินได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ถ้ากินดิบนะครับ ลองเปรียบเทียบดูมะละกอกินดิบมันก็กินได้แต่เอามาตำส้มตำมันก็อร่อยใช่ไหมครับ แล้วอินทผลัมเนี่ย กินดิบมันก็กินอร่อย แล้วก็มาตำส้มตำมันก็อร่อยไปขึ้นไปอีกแหละครับเนี่ย นี่แหละครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะตำปูปลาร้านะครับ ตอนนี้ก็คือครกเดิมๆนี่แหละครับ ไม่ต้องล้างหรอก มันจะเปื้อนเปื้อนหน่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยเช็ดทีหลัง ตำปูปลาร้านี่ต้องใส่พริกหลายเม็ดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันประมาณสัก5 เม็ดก็แล้วกัน ครกหนึ่งนะ แล้วแต่คนชอบนะ ผมก็ชอบประมาณก็ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่ประมาณนี้แหละครับสัก5-6 เม็ดเนี่ยครับใส่6 เม็ดไปเลย แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมก็สัก4-5 กีบนี่แหละครับ แล้วก็ตำ ตำพริกพอแล้วครับ แล้วก็ใส่นี่เหมือนเดิมครับ ใส่ถั่วฝักยาวเหมือนเดิม ประมาณสัก ฝักหนึ่งก็พอครับ แล้วก็ใส่ปู ใส่ปู สักตัวหนึ่งอันนี้ใส่ตัวเดียวก็พอครับ แล้วก็ นี่นะครับผงนัวครับขาดไม่ได้เลยครับ อันนี้ต้องใส่เยอะ เยอะกว่าเดิมครับ เพราะว่า อันนี้มันจะเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะมันก็เลยเราต้องใส่ ผงชูรสเยอะหน่อยนึง ตามด้วยปลาร้าครับ น้ำปลาร้า ใส่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่พอค่อยเติมใหม่ครับ น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลานิดนึง พอแล้วก็ น้ำมะขามครับน้ำมะขาม นี่ครับ แล้วก็มะเขือเทศครับสัก2 ลูกเช่นกัน มะเขือเทศ เมื่อกี้ใส่ถึงไหนแล้วนี่นะครับ มะนาวยังไม่ใส่เนาะมะนาวยังไม่ใส่ มะนาวนี่ก็ประมาณสัก อันนี้หน่อยนึงใส่เปลือกมันไปด้วยเลยครับ แล้วก็ อันนี้ก็ใส่เปลือกลงไปเลยครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่สับแล้วครับผมจะไปขูดเอาครับใช้ที่ขูดเอาครับ เมื่อกี้เพราะว่าผมสับไปแล้ว ลองดูอีก ครับตอนนี้จะขูดเอาแล้วนะครับใช้อันนี้ขูดเอา มันก็เหมือนมะละกอเลยครับนะ เหมือนเลย ที่แท้เป็นยอดอินทผลัมนะครับทำได้ครับทำได้เหมือนกัน ผมจะลองขูดใส่ตรงนี้ดีกว่าครับจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแบบชัดเจนไปเลย มี2ชิ้น เอาชิ้นนี้แล้วกันชิ้นเล็กๆนะ ก็ขูดได้นะครับเนี่ยก็เหมือนกับส้มตำนั่นแหละครับ แต่ว่าราคาถ้าเกิดเขาขายกันจริงก็คงจะราคาจานหนึ่งก็คงจะหลายตังค์แล้วครับเพราะว่า มันค่อนข้างราคาสูงครับไออินทผลัมเนี่ย ถ้าเกิดมันอร่อยจริงๆก็อาจ จะราคาสูง กระเด็นกระดอนออกจากถ้วยจากชามไปหมดแล้วครับเนี่ย เริ่มหิวข้าวแล้วท้องร้องแล้วครับได้กลิ่นส้มตำเนี่ยตำไทยก็หอมเหลือเกินครับไอ้ ถั่วลิสงก็คั่วใหม่ๆครับ แค่นี้ก็พอแล้ว อยู่ในครกก็มีบ้างนะครับเนี่ย ได้ครกหนึ่งแล้ว ไว้ตรงนี้ก่อน ตากล้องน้ำลายไหลแล้วตากล้อง นี่ครับส้มตำ นี่แหละครับหน้าตาก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ครับ ตอนนี้ผมก็จะชิมให้ดูนะครับเนี่ยนี่ใช้มือนี่แหละครับใช้มือเลยครับเพราะว่าทำกินเองครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ชิมครับ อร่อยเหมือนกันครับอร่อย อร่อยจริงๆครับเนี่ย ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้ผมก็จะเช็ดกวาดไปเพราะว่ามันจะ กระเด็นกระดอนออกมา นี่ครับ อร่อยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมก็อยากทำก็ลองทำดูนะครับ ถ้าท่านใดมีต้นอินทผลัมที่จะตัดทิ้งอะไรก็ลองทำดูนะครับ ก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ไม่ท้องเสียหรอกครับ กินได้แน่นอนครับ อร่อยแน่นอนครับ คือคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ